กราบเรียนพี่น้องเกษตรกรที่น่ารักทุกท่านนะครับ ขออนุญาต รีวิว รถไถคูโบต้า แอล สองพัน ดี ที นะครับตัวนี้ สติกเกอร์เป็นของ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ ตัวรถนี่จะเป็น สอง พัน ดี ที เครื่องดีเซล สามสูบ ยี่สิบ แรงม้านะครับ ผานหลัง ใหม่นะครับ อุปกรณ์แขนหลังพวกนี้ใหม่นะครับ โซ่ข้างใหม่ แขนกลางสลักพวกนี้ใหม่นะครับผม ทำหลังคาให้ใหม่นะครับใส่หลังคาครบแล้ว เปลี่ยนเบาะใหม่ คันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับผมไม่เคยใช้งานในไทยนี่นะครับ แอล สองพัน ดี ที เกียร์ปกติทุกเกียร์ครับ พี ที โอ ตรงนี้ เกียร์ตรงนี้ เกียร์จะมี เกียร์ถอย เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้เลย พี ที โอ จะมีสี่ระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั่วโมงขี่อยู่ที่หกร้อย หกร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ เข็มอันนี้ขึ้นปกตินะครับ เข็มวัดรอบขึ้นปกติ อุปกรณ์ด้านหน้าติดตั้งให้ใหม่นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองแล้วนะครับ เก็บรั่วซึมให้แล้วนะครับ ยางสวยๆเลย ยางหน้า ยางหลัง นี่ครับ อันนี้ก็ของใหม่ รีวิวให้ดูชัดๆนะครับผม เผื่อบางคน อยู่ไกลนะครับ หลังคานี้ก็ใหม่เลยนะครับ ฟังเสียงกันครับ อะไร น่าจะมีประมาณนี้เนาะ อ่า จะมีประมาณนี้นะครับ ระบบ เดี๋ยวจะไปรีวิว ใช้งานไถให้ดูนะครับ อันนี้ low high นะครับ อันนี้ปรับ โฟวินหรือไม่โฟ ถ้าเกิดไม่โฟก็มาข้างหน้า โฟวินก็ยกขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไฟเลี้ยวลืมลองให้ดู รู้สึกว่าติดอยู่ข้างเดียวอันนี้ อันนี้มันจะหลอดขาดแล้วมั้ง โอเค โรตารี่ของเขาจะเป็นตัวนี้นะครับโรตารี่ ของติดมากับ คูโบต้า แอล สองพัน เลยนะครับ ขนาดจะประมาณร้อย ร้อยสี่สิบเซนถึงร้อยห้าสิบเซนประมาณนี้แหละนะครับ ร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบ วัดดูแล้วนะครับ มันจะมีชุดไอ้แขนที่จะใส่ ของมันอยู่นะครับยอยก็มีมาครบนะครับ โรตารี่ตัวนี้เลย ฟันสวยๆเลยครับฟัน นะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยครับโรตารี่ตัวนี้ โอเค